ทนายสายหยุดทนายเล็กโทรไปหาพี่อ้อยบอกว่าทนายสายหยุดมาเสนอว่าจะคืนเงินทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อยสามสิบล้านให้พี่อ้อยแลกกับการถอนฟ้องเพราะถ้าพี่อ้อยถอนฟ้องคดีฟอกเงินก็จบไปคุณสายหยุดครับคุณบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณทำเองโดยที่ทนายตั้มศิทธาไม่ไม่รู้เรื่องคุณสายหยุดคุณเนี่ยเป็นลูกจ้างเขาเขาจ่ายเงินให้คุณคุณจะทำอะไรก็ทำตามคำสั่งของเขาคุณเห็นพวกผมเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพหรือท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่เนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยเขากินแกลบหรือยังไงคุณสายหยุดฟังให้ดีๆถ้าสมมุติว่าทางพี่อ้อยเขายอมสมมุตินะซึ่งไม่มีทางยอมอยู่แล้วคำถามมีต่อไปอย่างนี้คุณสายหยุดตอบผม แล้วไอ้ศิทธาเบี้ยบังเกิดมึงเอาเงินไปจากไหนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านมาคืนพี่อ้อยเขาทำหากินมึงก็ไม่ได้ทำหากินเงินทองมึงมึงก็เอาไปซ่อนหมดแล้วแล้วมึงเอาเงินจากไหนมาร้อยสามสิบเอ็ดล้านมาคืนเขาไอ้หลุมพรางกับดักโง่ๆแบบนี้คุณสายหยุดคุณอย่าคิดว่าทุกคนที่คุณต่อสู้ด้วยโง่ไม่ฉลาดเจ้าเล่ห์เหมือนคุณคุณใช้คำพูดที่เลวมากกฎหมายไม่มีเรื่องจริยธรรมหรือคุณธรรมคุณไปถามคนเรียนกฎหมายดิคุณถามผู้พิพากษาทุกคนดิก็ไอ้กฎหมายมันร่างบนพื้นฐานของจริยธรรมและคุณธรรมไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่อยู่ๆมันขึ้นมาก็อยากจะร่างกฎหมายโน้นกฎหมายนี้เพราะประชาชนเดือดร้อนเรื่องนี้เพราะสิ่งอันนี้มีขัดขวางต่อการเจริญของชาติบ้านเมืองเพราะเรื่องนี้ทำให้ศีลธรรมมันตกต่ำก็เลยจำเป็นต้องร่างกฎหมายนี้ขึ้นมาในโอซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานทำครีมอยู่ที่เชียงรายภรรยาเป็นคนเชียงรายออกมาพนมมือร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าคุณพุทธช่องแปดให้คุณสนธิให้อภัยคุณสนธิเป็นคนปฏิบัติธรรมให้อภัยตั้มได้ไหมตั้มเขาเคารพนับถือคุณสนธิมากเคารพมากสิเรียกผมไอ้ลิมเคารพมากทิพหายเลยก็คือท้าให้ผมกินฉีกเจ็ดสิบเอ็ดถ้วยคุณพูดจาน่าสงสารมากคุณให้ผมอภัยเขาถ้าคุณปฏิบัติธรรมและเข้าใจในหลักธรรมคุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของศิทธาเบี้ยบังเกิดทำไมตั้งแต่คบเป็นเด็กจนถึงวันนี้โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วคุณไม่เคยบอกให้ไอ้ตั้มมันหยุดทำความชั่วสักทีคุณก็บอกว่ามีปัญหาอะไรมาผมช่วยผมช่วยแสดงว่าคุณช่วยคนชั่วอยู่สิแล้ววันนี้พวกคุณหลังชนกำแพงแล้วแล้วคุณจะมาให้ผมอภัยได้ไงตั้มต้องติดคุกก่อนออกจากคุกเมื่อไหร่ผมจะคิดทีว่าผมจะให้อภัยซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องให้อภัยเพราะผมไม่ใช่คู่กรณีคุณต้องให้พี่อ้อยจตุพรเป็นคนให้อภัยคุณไม่ใช่ผมผมเป็นนักรบฝ่ายธรรมะเมื่อคุณท้าผมรบผมก็เอาธรรมะนำหน้าเอาธรรมนำหน้าสู้กับคุณทนายเล็กโทรศัพท์มาหาพี่อ้อยพี่น้อยบอกว่าสายหยุดต้องการจะเจรจาให้จบจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้พี่พี่น้อยเขาโทรศัพท์มาหาผมสามทุ่มเมื่อวานผมก็บอกพี่น้อยไป บอกว่าพี่น้อยคนตัดสินใจได้คือพี่อ้อยนะไม่ใช่ผมเป็นเงินพี่อ้อยพี่อ้อยจะเอายังไงกับเงินพี่อ้อยพี่อ้อยจัดการเองไม่ยุ่งปรากฏว่าอะไรไหมท่านผู้ชมพี่น้อยพูดอย่างนี้อาที่น้อยโทรมาเนี่ยจะบอกว่าพอเรื่องของทนายเล็กแจ้งมาพี่น้อยไปแจ้งพี่อ้อยว่ามันเป็นอย่างนี้นะเขาจะคืนเงินให้ให้ถอนฟ้องพี่อ้อยพูดกับพี่น้อยเรื่องนี้จะมอบอำนาจให้อาสนธิตัดสินใจแต่คนเดียวคนเดียวเลยให้อาสนธิบอกมาอาสนธิจะเอายังไงอ้อยจะทำตามบทท่านผู้ชมคิดว่าผมจะตัดสินใจไงนี่แหละครับคือนรกแตกผมให้สัจวาจาว่าถ้าพี่อ้อยให้ผมมีอำนาจเด็ดขาดซึ่งท่านพูดแล้วสอบสวนกลางตำรวจจะดีใจมากเพราะทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมากร้อยกว่าคนสุดซอยข้อมูลที่ทำให้นรกแตกทำให้ตั้มนรกแตกทำให้สายหยุดนรกแตกอยู่ตรงที่ว่าพี่อ้อยได้มอบอำนาจเด็ดขาดให้ผมแต่ผู้เดียวว่าจะเดินสุดซอยหรือจะรับเงินคืนท่านผู้ชมมีฉันทามติแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้เดินสุดซอยและผมก็จะเดินสุดซอยด้วยสัจวาจาที่ผมมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเรื่องของ ศิทธาเบี้ยบังเกิดถ้าผมเดินไม่สุดซอยขอให้ผมมีอันเป็นไปเด็ดขาด